สบายดีพี่น้องผู้ไทยชาวไทยชาวลาวมื้อนี้มาเจอพี่น้องชาว <coughs> จังหวัดสระแก้วครับพี่น้องครับ บ้านผมฮ้องว่ามะขี้โพ่นอันนี้นะครับนี่ บ้านผู้ไทยบ้านค่อยเนี่ยฮ้องว่ามะขี้โพ่นแต่ว่าผู้ลาวสระแก้วนี่
หมากพริกพวน
ละฮ้องว่าเผลอ มาอีหยังก่อนครับ
หมากพริกพวน
หมากผีพวน
แต่ไทยโคราชนมงัว
ฮะ
นมงัวไทยโคราช
โคราชเอิ้นว่านมงัว
แม่น
ปาดคนโคราชเอิ้นนมงัวพี่
แต่ไอ้ภาค
นมเดี๋ยว
น้อง ฮะ
นมวัวจันทบุรีเชียงใหม่นมแมวจ้ะ
นมแมวบ่เชียงใหม่นี่
จ้าเชียงใหม่นมแมว
โอ้ยบักพี่พวนนี่
จันทบุรีก็นมวัว
หลายค่ะ
โอ
นมวัวนมค้วายน่ะไอ้จันทบุรี
ครับอันนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรครับอยู่ตรงนี้
สามแยกต้นกระบอกจากช่องกลุ่มค่ะ
สามแยกต้นกระบก
ช่องกลุ่ม
ช่องกลุ่ม นะสามแยกต้นกระบก ช่องกลุ่มพี่น้อง
เลี้ยวแรกออกจากวัฒนามาถึงอีสานที่แยกนี่เลยจ้ะ
โอ้ออกจากวัฒนานครแม่วัฒนานครมาแล้วก็ไปอีสานก็คือแยกนี้อันนี้หมักพี่พวนครับพี่น้องมีทั้งแบบเพิมมีทั้งแบบเพิมแล้วก็แบบสุกนะครับนี่ครับ
แยกนี่
ร้านแรกเลยขอ
ของป้าจอยค่ะ
งป้าจ่อยเนาะพี่น้องเนาะร้านแรกเลยป้าจ่อยป้าจ่อยขายจังไหนนี่
พวงละ50จ้า
พวงละ50ครับพี่น้องครับนี่ ผีพวน
ถ้าอยากเห็นป้าจอยกับลุงชายให้เบิ่งในภัตตาคารบ้านทุ่งออกโทรทัศน์แล้วจ้
โฆษณาจ้ะโฆษณา
บ่
า
ในรายการนั่นก็
ทุ่งของคุณสตังมีป้าจ่อยกำลังขึ้นต้นงัวลุงชายก็แบกไม้บันไดไปเก็บห้มากอีโกย
บ่ โอ หมากกิ้งโกย
แจนจ้ะ
หมากกิ้งโกย
หมากกิ้งโกยนี่หมากอีหยังเนาะ
ทายสอ
หมากกิ้งโกยนี่มันเหมือนองุ่นป่าเป๊ะเลยนะ
งมือ จะเป็นองุ่นป่า
โอ้
นั่นแหละหน่วยดำๆนั่นแหละแม่นค่ะ
บักส้มกุ้งบ้านข่อยเหรอวะ นอกจากนั้นก็มีบักเขียบขายพร้อมนอน
บักเขียบจ้ามีมันเทียนมีแตงไทยจ้ามีหมากมีแคนตาลูปมี
โอ้ แตงไทย
อันนี้จ้า
หอมขนาดนอนนี่เนาะ
แม่นจ้า
โอ้ บักพี่พวนพี่น้อง ผีพวน
งามจ้างาม
โอ้ ของฝากจาก จังหวัดใดก่อนครับนี่สระแก้ว
สระแก้วอีสานกลางจ้า
<laughs> สระแก้วบ่แม่นผัก
เอาแต่อีสานล่ะเนาะ
ฮะ
อันนี้ลูกหยีค่ะนี่ถ่าย
อีสาน
บ่
ไปเลยนี่ลูกหยี
อันนั้นลูกหยีบ่ครับหมัก
บักเข่งบ้าน
ใช่อันนี้ลูกหยี
เข่ง
นั่นละข่อยก็เรียกเอิ้นบะเข่งละข่อยโคราช
บักเข่ง
จ้า กรุงเทพก็เรียกลูกหยี
โอ้อันนี้บ่ลูกหยีน่ะ โอ้นี่แหละครับพี่น้องอาหารป่า แยกต้นกระบกพี่น้องสุดลูกหูลูกตาครับนี่ ตลาดย่ามนานี่บักขี้พวน บักพี่พวนออกหลายแต่ว่าของว่ามะขี้โพ่นพี่น้อง ผู้ไทยบักเข่งนี่ขายจังไหนบักเข่ง
บักเข่ง3 กรัม 50จ้า
บักเข่งนี่3 กรัม50 แต่ว่าอันนี้
แม่ จ้าหนึ่งเกือบจะโล9
50
ขีดเศษ
เอา อันนี้ 50แล้วก็เอาบักเข่ง50
เป็น 100
เป็น100เนี่ยของฝาก แยกกระบกร้านป้าจ่อย แล้วป้าอะไรอีกนะ
ป้า
จ้า
ป้าแอด
ป้าแอด
ไม่ซอยอันนี้มังกรเนี่ย
บักเขียบ
น้อยนาบักเขียบบ้านเนี่ยสุกเนี่ย
โอ้เขามีขาย เขามีขายหลายอยู่บักเขียบนี่
เบิ่งโลด จับเบิ่งโลดสุกหมด
ขายจังไดบักเขียบ
โล 50
โลละ 50
อันนี้เพจแม่ค้าแถมจ้าจ้า
แม่ค้าแถมบักเข่ง
จ้า แถมไปฝากคนทางพุ่นบ่มีจ้า
โถ เอาบักเข่งแล้วก็บักพริกพวน
มีผู้เฒ่าบ่ ไปฝากผู้เฒ่าแหน่ ไปเจอกลับบ้าน
โอ้ นี่บักพริกพวนแดงๆ พี่น้อง
ถ้าอยากเห็นป้าจ่อยก็ให้ดูในภัตตาคารบ้านทุ่ง
ภัตตาคารบ้านทุ่งบ่
ป้าจ่อยเลยจ้า
นี่
ของคุณสตังค์
ของคุณสตังค์ ใจสดงดเชื่อเบื่อทวง
ใช่ค่ะ
เอาไปบ่นะ มีแต่แบงค์ 500 นะ ไปเจอกลับไปรับหลาน
<laughs>
หลานเรียนอนุบาลอยู่
อ้าว ทอนเงินให้เรียบร้อย ขอบคุณหลายๆ ครับ เออ พี่น้องมานี่ได้บักเข่งกับบักพริกพวนกลับบ้านแล้ว ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ